นิทานอีสปเรื่อง ไก่ได้พลอย เป็นเรื่องราวที่เล่าแล้วให้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการรู้จักความพอดีในชีวิต เริ่มต้นเช้าวันหนึ่ง พ่อไก่ตื่นแต่เช้า ออกเดินสำรวจลานดินข้างบ้าน ตั้งใจหาอาหารเหมือนที่เขาทำประจำทุกเช้า
ทุกครั้งที่พ่อไก่เดินหาอาหาร เขาจะใช้จะงอยปากจิกคุ้ยดินไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือก เศษขนมปัง หรือเมล็ดพืชเล็กๆ ต่างก็เป็นเป้าหมายของพ่อไก่ ด้วยความขยันและตั้งใจ เขาหวังว่าจะเจออะไรที่กินได้บ้างในวันนี้
จู่ๆ พ่อไก่ก็สังเกตเห็นของแปลกตาชิ้นหนึ่งฝังอยู่ในดิน เป็นเม็ดพลอยใสแวววาว ขนาดใหญ่กว่าสิ่งที่เคยเจอมา พลอยเม็ดนี้ไม่เหมือนของกินเลยสักนิด แต่ก็โดดเด่นมาก
พ่อไก่จิกพลอยขึ้นมาพลิกไปมา เขาพบว่าพลอยแข็ง ไม่มีรสชาติ และไม่ส่งกลิ่นหอมเหมือนข้าวเปลือกที่เขาตามหา ขณะที่พ่อไก่กำลังสำรวจพลอย ก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ของสิ่งนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะ
ในขณะที่เขามองพลอยอยู่ ก็มีนกกระจอกแวะมาคุยด้วย นกกระจอกเห็นพลอยก็ถามขึ้นว่า พ่อไก่เจออะไรน่ะ ดูเหมือนจะเป็นของมีค่าจริง ๆ เลยนะ
พ่อไก่ตอบไปว่า ใช่ มันเป็นพลอยเม็ดใหญ่ทีเดียว ฉันคิดว่าถ้าช่างทองเห็นคงอยากได้นัก แต่สำหรับฉัน พลอยนี้ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะฉันกินไม่ได้
นกกระจอกพยักหน้าเห็นด้วย แล้วเล่าว่า สำหรับฉันด้วย ของที่กินไม่ได้ก็ไม่มีค่าอะไรเหมือนกัน อย่างมากก็แค่ของประดับ แต่กับข้าวเปลือกหรือเมล็ดพืชที่กินได้ ฉันรีบเก็บทันที
ทั้งสองทำให้เห็นชัดว่า ของที่มีค่าในสายตาหนึ่ง อาจไม่มีราคาในสายตาอีกตาหนึ่ง ทั้งพ่อไก่และนกกระจอก เลือกออกเดินหาข้าวเปลือกและเศษอาหารต่อ โดยไม่สนใจพลอยเม็ดงามนั้นอีก
เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนและสัตว์ต่างๆ ในบริเวณนั้น ก็เดินผ่านพลอยเม็ดนี้ แต่ไม่มีใครมองเห็นค่าของมันจริงๆ สุดท้ายพลอยก็ยังคงอยู่ที่เดิม รอให้วันหนึ่งมีใครที่ต้องการมันจริง ๆ เดินผ่านมาเจอ
เช่นเดียวกับชีวิตคนเรา มีบ่อยครั้งที่เรามีของบางอย่างอยู่กับตัว แต่เราไม่รู้จักคุณค่าของมัน หรืออาจเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ เพราะมันไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเราในตอนนั้น
นิทานเรื่องนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่า ของมีค่าไม่ได้ขึ้นกับราคาหรือความสวยงามแต่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องดูว่าของชิ้นนั้นสามารถตอบความต้องการได้หรือไม่ เช่นเดียวกับพลอยที่แม้จะมีค่ามาก แต่สำหรับพ่อไก่แล้ว กลับไม่มีความหมายในชีวิตประจำวัน
ในหลักพุทธศาสนาเองก็กล่าวถึงความไม่ยึดติด ความพอดี และการรู้จักพอเพียง หากรู้จักพอใจและเห็นคุณค่าของสิ่งจำเป็นในชีวิต ก็จะใช้ชีวิตอย่างรู้สึกพอและมีความสุข โดยไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับตัวเอง
สำหรับบางคน เงินทองอาจมีค่า แต่สำหรับอีกคน ความสุขเล็กๆ กับครอบครัว หรือการมีเวลาให้ตัวเองอาจสำคัญกว่า เพราะฉะนั้น อย่าหลงหลงไปกับของภายนอก โดยไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงนะ
สุดท้ายเรื่องนี้จึงเตือนไม่ให้ตัดสินคุณค่าสิ่งใดเพียงแค่เห็นรูปภายนอก หรือฟังจากคำพูดคนอื่น ต้องมองให้เห็นว่ามันเหมาะกับชีวิตเราหรือไม่ และให้รู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสมและจำเป็นกับชีวิตของตัวเอง
หากเรายึดหลักนี้ได้ เราจะไม่วิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่สำคัญกับเราอีกต่อไป และจะสามารถใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีความสุขกับข้าวเปลือกเม็ดเดียว เหมือนพ่อไก่ในนิทาน
นี่จึงเป็นข้อคิดจากเรื่อง ไก่ได้พลอย ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง ลองสังเกตสิ่งรอบตัวแล้วตั้งคำถามดูว่า นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตของเราหรือไม่
เมื่อได้คำตอบแล้ว ก็จะรู้จักความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่จำเป็นต้องแวววาวดั่งพลอย แต่เป็นสิ่งที่เติมเต็มและเหมาะสมกับตัวเราเอง
จบแล้วสำหรับนิทานในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆ กลับไป พบกันใหม่ในนิทานตอนต่อไป